ถ้าไม่เคยทำมาไว้มาบวชมันก็จะมีบริวารมี
ไม่ได้
อ่า
ยกตัวอย่างเอาขอยกตัวอย่างนะครูบาอาจารย์บางองค์เนี่ยไม่ว่าเป็นฤาษีหรือเป็นใครก็ตามมีลูกศิษย์บริวารมากมายเนี่ยไม่ได้บังเอิญเลย
ลาภสักการะก็ตามใช่ไหมครับ
ไม่ลาภก็ตาม ไม่ได้บังเอิญเลยเป็นบริวารของท่านเป็นของเก่าทั้งนั้นคนทั่วไปก็จะไปทำนี่ทีเทียนนะถ้าไม่ทำไว้มันจะได้เหรอ ก็ลองไป หัดรดน้ำมนต์ดูสิ <laughs> มันจะมีใครมาลดกับมึงไหม ฮะ มึงจะท่องบนใส่รูปประคำเท่าหัวแม่ตีนสัก10 เส้นก็ไม่มีใครดูถ้าไม่เคยทำไว้แม้แต่พระอรหันต์ก็บางองค์ก็กินข้าวไม่อิ่มก็มี
คนไม่ศรัทธาก็มี
คนไม่ศรัทธาก็มีจำไว้ เพราะไม่ได้ทานไว้ไม่ได้สร้างบุญบารมีไม่ได้ ฮะมีแต่ของเก่าทั้งนั้นเหมือนหลวงตาเนี่ยทำไมไม่หวงลูกศิษย์จะไปหวงทำไมถ้าไม่ใช่ของตัวเองมันจะมาเหรอไม่มี